ทุกคนให้ผ่านหรือเปล่าครับเมื่อเด็กม .1 มาเทสแคนในแคนทีพนะครับก็เกมนี้ผมมาผมด้วยท็อป53นะครับก็ไปดูการเล่นของน้องทุกคนให้ผ่านหรือเปล่าลองคอมเมนต์มานะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอลโอ้ยอโอ้ยบอลโอ้ยอโอ้ยยโอ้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 ยโ้ยโอ้ยโอยโอยโอ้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 ยอ้ยโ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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโยโอ้อยโอ้ยโ้ยโอ้ยโ เม่ังโดนหึงหัวเฉยนาดต้นเจ้าขนาันหัวหมดแล้วเอาเอาปุุ้้ามมันสองตัวว้าวุุ้้ไอ้้นปุ้อะไรไอ้้ไอ้มุไอ้ไไอ้ไไ้ไไอ้ไไอ้ไอ้ไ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 อ้ไไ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 อไไอ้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 ไ้ไไอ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 ้ไรไอ้อ้ไไอ้ไไอ้ไไอ้ไรไอ้อ้ไไอ้ไ้อ้ไอ้ไ้ไไอ้อ้ไ้ไ